สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันมานานนะครับ กับการ ทำ YouTube อันนี้ก็ได้กลับมาแล้ว <laughs> หายไปนานจริงๆ แล้วผมก็ไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งของน้องคนหนึ่งเขาบอกว่า พี่ครับเชงอ่ะมันมี เหมือนแบบเป็น special มาแล้วนะ ผมก็เลยไปหาวิธีโหลดมา เอ้ย วิธีโหลดมานั่นแหละ ถูกแล้ว แล้วก็โหลดมาเล่นกันนะครับ โอเค เรามาดูกันว่า เชงที่มัน special เนี่ย มันจะมีอะไรที่ special บ้าง โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเข้าเกมไม่ได้ แล้ว เกมนี้เป็น Real Fiction ก็คือเป็น <laughs> นิยายแท้ๆเลยก็คือสร้างจากเรื่องแต่ง เรื่องของ คอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้ ได้โปรดเล่นเกมแรกก็คือน่าจะเป็นส่วนของเชงปกตินะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไม่ขอแปลอะไรมากมายนะครับ คือกลัวว่าจะแปลผิด โอเค เกมนี้ไม่มีภาษาไทยนะ แต่อยากให้มีอ่ะ อันนี้ตอนเปิดเกมถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่ามันก็จะเป็นแบบว่าคนยืนธรรมดา โอเค รู้สึก อ๋อ อันนี้จะเป็นแบบว่าไอตัวเครื่องที่ตัวละครหลักของเราอยู่มันเกิดผิดพลาด ก็เลยปล่อยตัวของเราออกมา จำไม่ผิดนะ โอ้ งง รู้สึกเวียนหัวนิดหน่อยจากที่เปิดตามา รู้สึกว่าหัวมันมึนๆด้วย แล้วรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน อยู่ในห้องที่แปลก มือและขารู้สึกอ่อนแอ หัวก็รู้สึกมึนๆ และตอนนี้ก็เปียกชุ่มไปด้วย น้ำนะจ๊ะ และตอนนี้คุณรู้สึกหิวที่ไม่ได้กินอะไรมาเป็นปี <coughs> และคุณก็ใส่เพียงแค่ชั้นในตัวเดียว มันชัดเจนว่า ความทรงจำสุดท้ายของคุณ เหมือนแบบว่าตอนนี้เราสูญเสียความทรงจำหรือแบบจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือการหนีออกจากห้องนี้ รู้สึกจะเป็นแค่ทางเดียว เซฟ เฮ้ย เซฟเยอะ เมื่อก่อนจะมีแค่4เซฟเอง นะ กดนี้เดิน กดชิปวิ่ง แล้วก็นี่รู้สึกว่าตัวรอบ ไอ้รอบๆตัวละครเราจะมีไอ้เส้นสีขาวๆด้วย เมื่อก่อนไม่มีจำได้ ไม่รู้นะว่าใครอ่านอันนี้ <laughs> คนที่จับมันรู้สึกว่าจะสูญเสียตัวตนไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครอยากที่จะเป็น อ๋อ ก็คือน่าจะพูดถึงไอตัวของเหลว สีต่างๆครับ ขอพรให้คุณโชคดี เขาคือใครกันนะ คนที่เขียนโน้ตนี้ มันรู้สึกสโลปปี้มากเลย น่าจะแบบว่าเขียนด้วยแบบความรวดเร็ว ก็เลยแบบ มันดูไม่ค่อยแบบได้ศัพท์อะไรมาก คือไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมาก น้ำสีดำไม่ควรจะกินมัน ส่วนที่สอง แปลไม่ออกกันแล้ว <laughs> อ๋อ อันนี้จะเป็นวิธีการเล่นนะครับ กด ลูกศรเพื่อ move กด shift เพื่อวิ่ง แล้วก็กด Z หรือ space bar เพื่อทำการสำรวจหรือพูด F1 เพื่อ setting game F6 เพื่อ change the window mode แล้วก็ F12 เพื่อกลับเข้าสู่เมนู มี exit ออกจากเกมแล้วก็ข้อมูลด้วย เอ๊ะ F6 มันนี่ได้เหรอ เอ้ย ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าเกมเนี้ยที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นจอเล็ก มันเรื่องผมเพิ่งรู้นะว่ามันเป็นจอใหญ่ได้ เดี๋ยวขอสักแป๊บนะครับ
12 seconds later.
โอเค ฮัลโหล โอเค โอเค น่าจะกลับมาแล้วเนาะ อย่างนี้สบายขึ้นเยอะเลย เมื่อก่อนผมเล่นทีนึงคือแบบจอมันเล็กมาก แล้วคือแบบต้องวิ่งนู่นวิ่งนี่ นี้ มีอะไร ทีวีเปิดไม่ได้ อ๋อ กดผิดไปกดตัว A <laughs> คือว่าทำไมดูอะไรไม่ได้เลย อันนี้รู้สึกว่าจอมันจะใช้งานไม่ได้ มันบอกว่ามันเป็นปุ่มเปิดแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะพังประมาณนั้น อ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวพอเราวิ่งเดินไปเรื่อยๆ ไอ้ทางซ้ายอะน่ะ มันต้องออกมาแน่ๆ นี่ไง ก็ดูจากข้างนอก ดูจากข้างนอกแล้ว เอ๊ะ รู้สึกมีอะไรที่มันกำลังสไลด์อยู่ข้างใน เดี๋ยวเข้าไปใกล้มันเลย วิ่งละ <laughs> มาแล้วนั่นไง มาแล้ว มาแล้ว รู้สึกตอนนี้จาเบต้องรอให้มันลงท่อ เฮ้ย เฮ้ย ลงท่อเนี่ย เฮ้ย ลงยัง ลงแล้ว ลงแล้ว นั่นอะไรน่ะ มันเหมือนกับมิลพุดดิ้งเลย อย่างไรก็ตาม ฉันไม่ปลอดภัยที่นี่ต่อไปแล้ว มันเป็นเวลาที่ดีที่จะออกไปจากที่นี่ อ้าว ประตูยังล็อกอยู่ อ๋อ ไอ้นี่ปะ นี่ไงสวิตช์อยู่ข้างใน ใช่จำได้ ไปข้างนอก อ๋อ เอ๊ะ ปกติอันนี้ไม่มีนะครับ ก็คือออกไปเลย อันนี้ไม่มีแบบมีแบบทีวีเปิดแล้วมานี่ นี่มันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของแผน โอ้โห รู้สึกห้องมันจะรกขึ้นนะ มันรู้สึก มันรกมากเลย รู้สึกว่าน่าจะโดนแบบว่ามองข้ามมาเป็นเวลานาน ฉันไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ต้องเริ่มออกไป ต้อง รู้สึกมันอากาศมันรู้สึกหนาวๆ <laughs> ก็แน่นอนเลยไม่ได้ใส่อะไรเลยนอกจาก อันนี้ถ้าจำ อ๋อ ผมนึกว่าเป็นที่เซฟ อันนี้เป็นที่ที่เราจะต้องหา password มาใส่ เฮ้ย มีเก็บของด้วย ปกติ อันนี้ปกติจะไม่มีนะ มีถังขยะ เอ้ย นี่ที่เซฟอันนี้จำได้ น่า เซฟไฟล์2ไว้ เผื่อมีอะไรเกิดขึ้น ผมมีเก็บขยะ รู้สึกว่ามันมีอะไรให้ทำดี ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ก็จะมีแต่แบบว่า เดินออกมาปุ๊บหารหัสแล้วก็ไปต่อเลย นี่เหยียบ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเศษ ไอ้ที่มัน อะไรเนี่ย รู้สึกจะเป็นเหมือนเทปบันทึกนะ โอเค ถ้าผมจำไม่ผิดรหัสก็อยู่บนพื้นนี่ครับนี่ เนี่ยเป็นเลข7เลข1เลข4เลข2แล้วก็เลข1อีกทีนึงรหัสก็คือ71421 7 1 4 1และถ้าจำไม่ผิดอีกครั้งหนึ่งถ้าหากผมกดรหัสปุ๊บมันจะมีตัวอะไรสักอย่างออกมาจากห้องทางขวา นั่นไง <laughs> วิ่งหรือตายดี เซฟไปแล้ว โอ้โหมาอีกตัว เอ้ยเดี๋ยว มี เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ เฮ้ย ครั้งแรกที่มีการฟิวชั่นกัน เดี๋ยวเรามาลองให้ตัวนี้ตาย อันนี้เหมือนเดิมอันนี้ผมจำได้ เฮ้ยเดี๋ยวมาลองนี่ดีกว่า ข้างๆมันจะมีห้องอยู่ผมลืมเดินไปดู นี่ตรงนี้ปกตินะครับ มันจะเข้าคัสซีที่ตัวละครเราตาย มันเป็นพระอาทิตย์ยามเช้า มันแปลกมาก รู้สึกตอนนี้ตัวเอกอยู่บนตึกนะครับ เป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะโบราณ รู้สึกว่าจะไม่มีความช่วยเหลือเลย คือขอความช่วยเหลือไม่ได้นั่น อ้าว ไม่มีแฮะรอบนี้ เพราะปกติตรงนั้นน่ะ มันจะมีเหมือนแบบมีของเหลวสีออกส้มๆมากินเรา ถ้าเราจำไม่ผิด เดี๋ยวเก็บก่อน ตรงนี้ เดี๋ยวเผื่อได้มีทางวิ่ง เดี๋ยวมันจะมีตัวออกจากตรงนี้ ใช่ เรียบร้อย <laughs> อันนี้แมวนี้ผมก็จำได้ ดันกล่อง ที่ไม่ได้ดันมานาน ระวังด้วยพื้นมันลื่น ได้เวลาวิ่ง อะ ง่ายจังนะ ไม่ใครคิดโนผมไหมอ่ะ รูปร่างมันคล้ายๆกับรุ่นพี่อ่ะ มาเอาใหม่ อ้าว ทำไงดีล่ะคราวนี้ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ อุตส่าห์ผ่านมาถึงตรงนี้ ผมดันผิด ดันไม่ไป <laughs> โอ้ ไม่นะ มา กินเลย โอ้ ไม่น่าเลย อุตส่าห์มาถึงตรงนั้นแล้ว ดัน ต้องไปดันอันบนก่อน โอ้ มา เหนื่อย เหนื่อยสิ เหนื่อย เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว ผิดด้าน ผิดด้าน เหนื่อย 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 มานี่ ชุบ เหนื่อย ไม่เหนื่อยไหม มา เหนื่อย เทคนิคนะครับก็คือ ถ้าเราไปเหยียบไอ้เนี่ยมันจะวิ่งเร็วขึ้น เราต้องเดินล่อให้มันเหนื่อย นี่อย่างนี้ แล้วก็พยายามอย่าเหยียบไอ้ตรงนั้นของมัน จึ๊บ เอ้ย เหนื่อย เหนื่อยแล้ว อัน เอ้า นี่อย่างนี้ เออ ไปได้แล้ว โอ้ หิว กลัวแล้วก็โดดเดี่ยว คนที่เหมือนถูกขังที่นี่มาเป็นเวลานาน ร่างกายมันก็แบบจะค่อนข้างแบบอ่อนแอนะครับ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะสามารถหลุดพ้นมาจากไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตเมื่อกี้ได้ แต่ไม่มีสิ่งอะไรอยู่ที่นี่ แม้แต่เสื้อ มีแต่พวกสัตว์ประหลาด แล้วก็หลายๆอย่าง แล้วก็หลายอย่างที่เขาไม่รู้ แต่ถึงขาจะอ่อนแรงแค่ไหนก็ไม่มีทางเลือกที่จะต้องออกไป แต่มีชีวิตอะนะ เจ็บ โอ้ รู้สึกตรงนี้มันจะมีฉากแบบให้แบบชักเขย่ออยู่นะ <laughs> เรียกชักเขย่อ เอะ ไม่นะ ทำไงดี ชีวิตต้องมีต่อไป ต้องรอด เราต้องรอด เพียงแค่กดปุ่ม spacebar ย้ำๆเท่านั้น แต่ทำไม มือมันถึงได้ จะ อุ้ย มือ เหมือนมือไม่ค่อยมีแรง <laughs> ไม่ค่อยมีแรงจะกดเท่าไหร่ ตั้งใจตายแหละ <laughs> ยอมรับ
はっ。少しだけ褒めてやる。
เรียบร้อย มันกลิ้งไปกับพื้น สุดท้ายมันก็ไป เราต้องรีบหนีแล้ว โอ้โห <chuckles> อ๋อ เอ้ย ไอ้ด่านนี้ที่นี่ไม่เคยเห็นเลย อย่าไปไกลกว่านี้ ฉันบอกว่าอย่าไปไกลกว่านี้ไง นายตื่นขึ้นเพราะว่าเหมือนพลังงานมันจะหมด <laughs> โอเค เหมือนประมาณว่าเขาไม่อยากให้เรา เหมือนว่าที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าเราเหมือนแบบพลังงานมันรู้สึกจะเกิดการขัดข้อง เราก็เลยถูกปลุกขึ้นมา ถ้าจำไม่ผิดคนนี้น่าจะเป็น คนที่ชื่อเค อุ้ย เฮ้ย อันนี้ไม่เคยมี <laughs> อันนี้ไม่เคยเจอ ไม่เคยพบ โอ้ เขาบอกว่าไอตัวเลเซอร์นี้จะไม่ฆ่าเรานะครับ แต่ทำให้เราเดินไปไหนไม่ได้ แล้วก็อยู่ตรงนี้ เจอกัน ต้องหาทางไปให้ได้ อุ้ย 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 <laughs> เต็มหัว อ่ะ อ้าว อย่างนี้ก็ได้เหรอ อ๋อ มีอีก มีอีก <laughs> ท่าประหลาดดี รู้สึกว่ามันจะขยับตามที่เราขยับนะ ก้าวมันจะขยับ อุ้ย อีกแล้ว <laughs> ทำไมต้องปิดตาด้วยอะ มา อุ้ย บอกตามตรงนะเมื่อกี้ที่เดินได้ไม่ใช่นะอันนี้คือมั่ว คือเดินมั่วมากแต่มันก็ ไม่รู้ทำมีท่าไหนอยู่ตรงนี้ได้ เฮ้ยแต่มันก็ไปได้ไกลนะ มาอีกเอาใหม่เอาใหม่ เออ ผ่านแล้ว โอ้ ตั้งสมาธิเล่นได้กว่า10รอบกว่าจะผ่าน โอ้ อันนี้รูป เป็นเหมือนกับเซลล์ มีน้องหมาแล้วก็มีขาว นี่มีคน นั่นแหละ <laughs> เฮ้ยสว่างสว่างขึ้น อ้าว อ๋อ การเดินทางนี้รู้สึกจะเปลี่ยนชีวิตของคุณเส้นถนนที่ไม่รู้จัก หอคอยสูงสิ่งมีชีวิตประหลาดไวรัส สัตว์สิ่งมีชีวิตเหนียวหนึบ ชายปริศนาเต็มไปด้วยคุณเต็มไปด้วยคำถามแต่คุณก็ต้อง เดินทางต่อไป เดินต่อไปความหวังรอคุณอยู่ความหวังจะไม่ทอดอะไรประมาณนั้น <laughs> เมื่อกี้แปลออกนะครับแต่ใช้คำไม่ถูก ผมความหวังจะไม่ทิ้งคุณไปไหน โอเคอันนี้เป็นเครดิตผู้สร้าง ดูข้างในเดี๋ยว <laughs> มันต้องมีอะไรอ่ะมันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะ นี่ไง ไม่รู้สึกร่างกายของคุณรู้สึกร้อนขึ้น รู้สึกหัวมันเบลอไปหมดเลยแล้วก็กำลังจะกลายร่างนั่นไงมาแล้วมีขนทั่ว นั่นไงยังไง โอ้ สุดยอดผมชอบแบบนี้โอเคขอบคุณ ตาย ไม่น่ามือเร็วเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จริง ไม่น่ามือซนเลย โอเค เออ save ก่อน เวลาก็ยิ่งไม่มี เอ้ย เดี๋ยวไม่ ไม่ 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 เวลาก็ยิ่งไม่มี ยังให้คลิปมันยาวอีก โอ้ หุ่นยนต์ความสะอาด รู้สึกมันชอบคุณมาก โอเค ขอบคุณที่รักผม โอเค ซนได้ save แล้ว ไปต่อ เออ อู้ ห้องนี้ จำได้ เจ้าตัวพวกนี้มันจะมองไม่เห็นนะครับ ก็คือจะต้องรอช่วงที่ไฟดับ เออ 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 ปึ๊บ อื้อหือ แล้วก็ตอนไฟเปิดอย่าไปอยู่ตรงหน้ามัน เออ มาแล้วไง นั่นไง ไม่ทันขาดคำเลย โดนเข้าข้างหลังจนได้ เรียบร้อย <chuckles>